ส่วนช่วงนี้เนี่ยก็ยังคงอยู่ในห่วงของการที่พี่น้องประชาชนมุสลิมเนี่ยประกอบพิธีฮัจญ์ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะแต่ว่ามีผู้แสวงบุญบางส่วนค่ะในหัวที่ติดค้างอยู่ที่เมืองมาดีนะห์
ครับ อืม
เพราะว่าไม่มีวีซ่าฮัจญ์
เอา
ใช่ค่ะซึ่งผู้แสวงบุญบางส่วนค่ะตอนนี้ติดค้างอยู่ที่เมืองมาดีนะห์นะคะเหตุเพราะว่าไม่มีวีซ่าฮัจญ์ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางการซาอุเองเขาก็มีการคุมแคมป์ทั่วเมืองมักกะด้วยค่ะ รายงานล่าสุดเนี่ยระบุว่ามีผู้แสวงบุญชาวไทยบางส่วนค่ะยังคงติดค้างอยู่ที่นครมาดีนาประเทศซาอุดิอาระเบียหลังไม่สามารถเดินทางเข้าสู่เมืองมักกะเพื่อประกอบพิธีฮัจญ์ได้เนื่องจากไม่มีวีซ่าฮัจญ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะขณะเดียวกันค่ะสำนักงานกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยเนี่ยเขาได้มีการออกหนังสือแจ้งเตือนเกี่ยวกับบทลงโทษจากกระทรวงฮัจญ์แล้วก็อุมเราะห์ของซาอุดิอาระเบียสำหรับผู้ที่ให้ที่พักพิงหรือว่าอำนวยความสะดวกแก่ผู้ถือวีซ่าเยี่ยมเยียนหรือว่าวีซ่าวิสิตวีซ่าที่เดินทางเข้าพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างเช่นนครมักกะทุ่งมีนาทุ่งอารอฟะแล้วก็มุดดาลิฟะซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายศักดิ์สิทธิ์อย่างร้ายแรงโดยมีบทลงโทษสำหรับผู้ฝ่าฝืนเนี่ยประกอบด้วยปรับเบี้ยสูงสุดถึงหนึ่งแสนเหรียญซาอุดิอาระเบียหรือว่าประมาณหนึ่งล้านบาทไทยเลยนะคะ
ครับ โอ้ โอ้ลุยมา
และทีนี้ถ้าเกิดกระทำความผิดกับรายบุคคลก็จะถูกลงโทษแยกเป็นรายบุคคลไปเลย
ครับ อืม
แล้วก็สำคัญเลยถ้าเกิดทำผิดจะถูกเนรเทศแล้วก็ห้ามลบข่าวซาอุดิอาระเบียเป็นเวลาสิบปีค่ะ
โอ้นะครับซึ่งในช่วงพิธีฮัจญ์ปีนี้เนี่ยทางการซาอุก็ได้มีการยกระดับมาตรการความปลอดภัยอย่างเข้มข้นนะครับมีเจ้าหน้าที่ทั้งในและก็นอกเครื่องแบบปฏิบัติหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและทั่วเมืองครับโดยเฉพาะบริเวณรอบมัสยิดฮารามนะครับซึ่งเป็นศูนย์กลางของพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ครับเรื่องนี้นะครับดรปริญญาประยัติทรัพย์หัวหน้าสำนักงานหัวหน้าสำนักกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยนะครับเปิดเผยนะครับว่าผู้แสวงบุญที่ไม่มีวีซ่าฮัจญ์ที่ค้างอยู่ที่เมืองมาดีนะห์เนี่ยจำนวนหนึ่งไม่น่าจะสามารถเข้าร่วมมักกะได้นะครับเนื่องจากมีการตรวจสอบเข้มงวดในทุกๆพื้นที่และผู้ใดที่ฝ่าฝืนจะต้องเผชิญกับบทลงโทษตามกฎหมายอย่างแน่นอนครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์บางช่วงบางตอนของหัวหน้าสำนักกิจการฮัจญ์แห่งประเทศไทยครับ
มัน
บางคนที่อยู่ ที่นครมะดีนะห์ซึ่งทราบว่าตอนนี้ที่นครมะดีนะห์เนี่ย ก็มี ผู้ที่เดินทางมาก่อนหน้านี้นะครับด้วยกับวีซ่าท่องเที่ยวเนี่ย ก็ได้พำนักได้ได้อยู่ที่นครมะดีนะห์ ซึ่งความพยายามของผู้นำกลุ่มในการนำผู้แสวงบุญที่จะเดินทางเข้ามานครมักกะเนี่ย ผมคิดว่ามาตรการของซาอุดิอาระเบียเนี่ยมีความเข้มงวดและก็ ไม่สามารถที่จะเดินทางเข้ามาได้
ทางนี้ทางการซาอุดิอาระเบียย้ำชัดนะคะว่าผู้ที่ประสงค์จะเดินทางมาประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยต้องถือวีซ่าฮัจญ์ที่ถูกต้องเท่านั้นย้ำเลยนะคะว่าต้องถือวีซ่าฮัจญ์อย่างถูกต้องค่ะเพื่อจะรักษาความปลอดภัย
ถูกต้อง
แล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์ของพิธีกรรมที่มีผู้มารวมจากทั่วโลกค่ะแน่นอนว่าการที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยไม่ได้มีเฉพาะพี่น้องชาวไทยมุสลิมจากประเทศไทยเท่านั้นนะคะแต่ยังคงมีพี่น้องชาวมุสลิมจากทั่วโลก
อืม อืม
เดินทางไปเป็นส่วนรวมจิตใจเข้าที่นครมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียในการที่จะร่วมการประกอบพิธีฮัจญ์เพราะเขาบอกว่าเป็น
ใช่แล้ว
หนึ่งในสิ่งที่มุสลิมจะต้องทำครั้งหนึ่งในชีวิต
ต้อง พึงกระทำอืมใช่แล้วซึ่งกับทุกคนกับมุงกันไปทีเดียวกันถ้ามาตรการในการดูแลความปลอดภัยมาตรการในการสกรีนคนเข้าไปด้านในเนี่ยไม่ดีไม่เรียบร้อยเนี่ยก็จะทำให้เกิดความวุ่นวายภายในได้ดังนั้นเนี่ยก็ก็ต้องปฏิบัติตามมาตรการของเขาอย่างเข้มข้นนะดังนั้นคนที่อาจจะไปแบบไม่ถูกต้องหรือว่าไม่มีวีซ่าฮัจญ์เนี่ยก็อาจจะไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ได้
อืม ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ มันซึ่งทางการซาอุเนี่ยเขามีระเบียบกติกากฎหมายอย่างแน่นอนอยู่แล้วว่าอันไหนได้อันไหนไม่ได้มีบทลงโทษถูกเขาเรียกว่าลงบันทึกไว้อย่างจริงจัง
อ๋อ ลงไว้เลย
เออนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครไม่ทำตามก็จะถูกลงโทษตามนี้แล้วก็ที่สำคัญเพื่อจะให้การประกอบพิธีฮัจญ์ของพี่น้องชาวไทยมุสลิมที่เดินทางไปเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยเขาเรียกว่าได้ฮัจญ์มับรูฟอย่าง
<laughs> เออ อืม อ่าที่สมบูรณ์ที่สุด
เขาเรียกว่าสมบูรณ์ที่สุดถูกต้อง
ใช่แล้วนะครับ